ประโยชน์ของการรวมกลุ่มเป็นองค์กรเกษตรกร เกษตรกรสามารถซื้อปัจจัยการผลิตได้ในราคาที่ถูกลง เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่สูงขึ้น ได้รับเทคโนโลยีหรือความรู้จากเจ้าหน้าที่ จะทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าการถ่ายทอดเป็นรายบุคคล การรวมกลุ่มกันจะทำให้เกษตรกรสามารถขอรับความช่วยเหลือจากรัฐ เกษตรกรสามารถแปรรูปผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ ในกรณีที่ผลผลิตล้นตลาด หรือราคาผลผลิตตกต่ำ การรวมกลุ่มกันทำให้เกษตรกรสามารถเอาสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค จากบริษัทผู้ผลิตมาจำหน่ายให้กับสมาชิกได้ในราคาที่ถูกกว่าที่ต่างคนต่างไปซื้อจากตลาดโดยตรง การรวมกลุ่มกันโดยถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้เกษตรกรสามารถทำนิติกรรมต่างๆ กับบริษัทเอกชนอื่นๆได้ การรวมกลุ่มกันทำให้เกษตรกรมีพลังต่อรองกับกลุ่มต่างๆได้ ทั้งนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง หรือเพื่อไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดมาเอารัดเอาเปรียบสมาชิกของกลุ่มได้ ประโยชน์ของการรวมกลุ่มของเกษตรกรยังมีอีกมากมาย ถ้าได้ปรับโครงสร้างการบริหารงานของกลุ่ม ฝึกอบรมผู้นำกลุ่มและเกษตรกร ให้เข้าใจถึงความสำคัญของการรวมตัวกัน เข้าใจถึงการบริหารงาน และเข้าใจถึงการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ความสำเร็จในการรวมกลุ่มของเกษตรกรจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน